ในวันที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างพังไปหมดแล้ว ในวันที่หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นจนหายใจแทบไม่ออก ในวันที่คุณมองไม่เห็นทางข้างหน้า และอดีตก็เต็มไปด้วยเรื่องที่เจ็บปวด คุณอาจรู้สึกเหมือนตัวเองหลงทางในโลกที่ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ความหวัง แต่พี่เอียดอยากให้คุณลองหยุดสักครู่ หลับตาแล้วค่อยๆหายใจลึกๆ เพียงแค่การที่คุณยังหายใจได้ มันก็คือสิ่งหนึ่งที่กำลังบอกคุณว่า เกมนี้ยังไม่จบ ชีวิตของคุณยังไม่ปิดฉาก และเรื่องราวของคุณยังสามารถเขียนต่อได้เสมอ คุณอาจจะเคยทำผิด คุณอาจเคยล้มเหลว คุณอาจเสียใจจนเกินบรรยาย คุณอาจเคยพูดคำที่ไม่ควรพูด ทำสิ่งที่ไม่น่าให้อภัย หรือปล่อยบางอย่างที่ไม่ควรปล่อยไป แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ สิ่งเหล่านั้นคือบทเรียน ไม่ใช่คำพิพากษา คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ และทุกครั้งที่คุณหายใจ มันคือโอกาสเล็กๆ ที่เรียกว่าความหวัง อย่าด่วนตัดสินตัวเองด้วยสายตาของใคร อย่าใช้ความผิดพลาดในอดีตมาเขียนอนาคตของคุณ และอย่าเชื่อเสียงในหัวที่บอกว่า คุณไม่มีทางดีขึ้นแล้ว เพราะตราบใดที่คุณยังหายใจได้ คุณยังมีโอกาสที่จะแก้ไข เรียนรู้ ฟื้นฟู เยียวยา และรักตัวเองได้เสมอ บางครั้งแค่การลุกขึ้นมาจากเตียง ในวันที่ใจอ่อนล้า มันก็ถือเป็นชัยชนะ บางครั้งการร้องไห้กับความผิดพลาดโดยไม่หนีจากมัน มันก็ถือเป็นความกล้า และบางครั้งแค่ไม่ยอมแพ้ แม้จะยังไม่มีคำตอบ มันก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด หายใจเข้าให้เต็มปอดเถอะนะ เพราะทุกครั้งที่คุณหายใจคือโอกาสอีกครั้งที่ชีวิตยื่นมาให้คุณเสมอ
ในชีวิตนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด บางคนเคยเลือกผิดทาง บางคนเคยพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด บางคนเคยทำร้ายคนที่รักเพราะอารมณ์ชั่ววูบ บางคนเคยหนีจากความจริง เพราะไม่กล้าสู้หน้ามัน แต่ถึงแม้มันจะเป็นอดีตที่เราไม่ภูมิใจ มันก็ยังไม่สายที่จะกลับมาเผชิญหน้ากับมันอย่างอ่อนโยน และเรียนรู้จากมันอย่างเข้าใจ เพราะทุกความผิดพลาดคือครู ชีวิตมิได้ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการให้เราเติบโต แม้จากจุดที่เราเคยล้มเหลว เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเดินถูกทุกก้าว แต่เราถูกสร้างมาเพื่อเรียนรู้ แม้แต่จากก้าวที่พาเราไปผิดที่ผิดทาง บางครั้งเราติดอยู่ในความรู้สึกผิดนานเกินไป เราหยุดเดินไปข้างหน้า เพราะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับการให้อภัย หรือไม่สมควรได้รับโอกาสอีก แต่ถ้าคุณยังหายใจได้ แสดงว่าจักรวาลยังให้โอกาสคุณ ชีวิตยังเปิดประตูให้คุณเดินกลับเข้าไปแก้ไขในสิ่งที่คุณอยากแก้ไขเสมอ คุณอาจไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่คุณสามารถใช้ปัจจุบันเพื่อรักษาอนาคตได้ คุณยังสามารถขอโทษ คุณยังสามารถปรับเปลี่ยน คุณยังสามารถรักตัวเอง แม้เคยทำพลาด และคุณยังสามารถเดินต่อไป โดยไม่ให้อดีตเป็นโซ่ล่ามใจ การให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่าเราลืมสิ่งที่ทำผิด แต่มันคือการยอมรับว่ามนุษย์มีสิทธิ์ผิดพลาด และมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลง ด้วยหัวใจที่สำนึกและอยากดีขึ้น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ไหว ฉันพังไปหมดแล้ว ให้คุณเงียบลง แล้วถามตัวเองว่า แต่ตอนนี้ ฉันยังหายใจอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่ มันคือคำตอบว่า คุณยังมีโอกาสเสมอ บางครั้งเรามีความฝันบางอย่างที่ไม่เป็นจริง เรารักใครสักคนอย่างสุดหัวใจ แต่ก็ต้องปล่อยมือ เราตั้งใจทำบางสิ่ง แต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่า เราพยายามเต็มที่ แต่โลกก็ยังหมุนไปในทางที่ไม่เข้าข้างเราเลย มันง่ายมากที่หัวใจจะเชื่อว่า นี่คือจุดจบ แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเลย ความจริงคือทุกจุดจบ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ ที่เรายังไม่เข้าใจ ทุกการสูญเสียอาจไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการปลดปล่อยให้เรามีที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ ที่เหมาะกับเรามากกว่า บางความสัมพันธ์จบลง เพื่อให้เราได้เรียนรู้วิธีรักตัวเอง บางโอกาสหายไป เพื่อให้เราเห็นว่ามีเส้นทางอื่นที่ใช่กว่า บางแผลที่เราได้รับ อาจทำให้หัวใจอ่อนแอลง แต่ก็อ่อนโยนมากขึ้น และบางความเจ็บปวด ก็ทำให้เราเข้าใจโลกและเข้าใจคนมากขึ้นกว่าที่เคย อย่ามองว่าการจบลงของอะไรบางอย่างคือความพ่ายแพ้ เพราะคนที่ยังหายใจอยู่ ยังมีสิทธิ์เลือกเส้นทางใหม่เสมอ คุณอาจจะต้องใช้เวลาร้องไห้ ใช้เวลายอมรับ ใช้เวลาเยียวยา และใช้เวลามากพอเพื่อกลับมาเชื่อว่าตัวเองยังมีคุณค่า แต่ตราบใดที่คุณยังลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และยังหายใจได้ คุณยังสามารถเริ่มต้นได้เสมอ ไม่มีใครใช้ชีวิตโดยไม่มีการสูญเสีย แต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่เติบโตจากมันได้อย่างสวยงาม คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพทั้งหมดในตอนนี้ แต่นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีอนาคต นั่นแค่เพราะตอนนี้ คุณยังอยู่ระหว่างการสร้างมันขึ้นมา ชีวิตไม่ได้จบเมื่อความฝันพัง ชีวิตไม่ได้จบเมื่อคนรักจากไป ชีวิตไม่ได้จบเมื่อแผนที่เราวางไว้ล้มเหลว ชีวิตจะจบก็ต่อเมื่อคุณยอมแพ้กับการหายใจ และยอมแพ้กับหัวใจตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่คุณยังไม่ได้ทำ เพราะคุณยังหายใจอยู่ คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังฟังเรื่องราวนี้ คุณยังอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ทุกวันที่เราต้องแข็งแรง ไม่ใช่ทุกเช้าที่เราต้องลุกขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม และไม่ใช่ทุกครั้งที่เราต้องมีคำตอบให้ทุกอย่างในชีวิต บางวันแค่เรายังหายใจ แค่นั้นก็นับว่าเพียงพอแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จในวันเดียว เราไม่ต้องรีบรู้ว่าจะไปทางไหนต่อเรื่อยไป เรามีสิทธิ์เหนื่อย เรามีสิทธิ์อ่อนแอ เรามีสิทธิ์ที่จะนั่งเงียบๆ และปล่อยให้น้ำตาไหล อย่างไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง เพราะมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เข้มแข็งตลอดเวลา แต่เราถูกสร้างมาเพื่อรู้จักทั้งความอ่อนโยนและความบอบบาง เราถูกสร้างมาเพื่อเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองในวันที่เราไม่เก่งพอ และสิ่งหนึ่งที่อยากบอกคุณอย่างแผ่วเบาก็คือ คุณไม่ต้องทำอะไรเพื่อพิสูจน์ตัวเองในวันที่ใจยังเจ็บ คุณไม่ต้องเร่งตัวเองเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในวันที่แทบไม่มีแรงเดิน แค่คุณยังอยู่ตรงนี้ แค่คุณยังหายใจ แค่คุณยังเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว บางวันหัวใจของเราก็แค่ต้องการให้ใครบางคนพูดว่า ไม่เป็นไรนะ ที่วันนี้ยังไม่ดีพอ และถ้าไม่มีใครพูดคำนั้นให้คุณ ขอให้คุณพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุด เพราะคุณคือคนที่หัวใจคุณต้องการมากที่สุดในวันอ่อนแอ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันว่าใครเข้มแข็งกว่า แต่คือการเรียนรู้ว่าเราจะอ่อนโยนกับตัวเองได้แค่ไหน แม้ในวันที่ทุกอย่างดูจะไม่เข้าข้างเลยก็ตาม คุณไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลยนะคะ ลมหายใจของคุณมีค่ามากกว่าความสำเร็จใดๆ และการที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ก็คือปาฏิหาริย์ข้อหนึ่งของชีวิตแล้ว
การเจ็บปวดไม่ใช่เรื่องผิด การมีบาดแผลในใจไม่ใช่ความล้มเหลว และการยังไม่ดีขึ้นในทันที ไม่ใช่ข้อบกพร่องของคุณเลย คุณแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังผ่านช่วงเวลาไม่ง่ายของชีวิต การเยียวยาใจไม่ใช่เรื่องที่เร่งรีบได้ บางแผลต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะเริ่มตกสะเก็ด บางรอยร้าวต้องผ่านฤดูกาลหลายครั้งกว่าจะกลับมาแน่นพอให้วางใจได้อีกครั้ง และบางความเสียใจก็อาจไม่มีวันหายไป แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราในแบบที่เรารับมันไว้ได้อย่างสงบ ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ดีขึ้นในเวลาเร็วๆ ไม่ต้องพยายามฝืนยิ้มในวันที่ใจยังหนัก เพราะความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ร้องไห้ แต่คือการที่คุณกล้ายอมรับว่าคุณกำลังเจ็บ และกล้าที่จะรักตัวเองแม้ในสภาพที่ยังไม่สมบูรณ์ คุณไม่จำเป็นต้องรีบให้อภัยทุกคนในทันที คุณไม่ต้องรีบลืมเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บ คุณไม่ต้องบังคับตัวเองให้ยิ้มถ้าใจยังไม่พร้อม ทุกอย่างค่อยๆเกิดขึ้นได้ในเวลาของมัน และอย่าลืมว่าสิ่งที่เล็กที่สุดอย่างการตื่นขึ้นมาในตอนเช้า หรือการเลือกกินข้าวให้ครบมื้อ ก็ถือเป็นการเยียวยาอย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่ามองข้ามความคืบหน้าเล็กๆ เพียงเพราะมันยังไม่ยิ่งใหญ่ เพราะทุกการดูแลตัวเองในวันนี้ คือเมล็ดพันธุ์ของความเข้มแข็งในวันหน้า คุณไม่ต้องรีบรักษาทุกอย่างให้หาย แต่คุณเพียงแค่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองในทุกลมหายใจ บอกตัวเองว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันยังหายใจ และฉันกำลังเยียวยาอย่างช้าๆ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว หัวใจที่เคยแตกสลายอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่นั่นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีค่าอีกต่อไป หัวใจที่ผ่านการสูญเสีย หัวใจที่เคยร้องไห้ทุกคืน หัวใจที่เคยผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือหัวใจที่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ในแบบลึกซึ้งที่สุด คนที่เคยผ่านความเจ็บ มักจะอ่อนโยนกับผู้อื่นมากขึ้น คนที่เคยล้ม มักจะเข้าใจคนที่กำลังล้ม และคนที่เคยอยากยอมแพ้ มักจะเป็นคนที่อยากยื่นมือให้ใครอีกคนได้ยืนขึ้นใหม่ หัวใจแบบนี้ไม่ใช่หัวใจที่พัง แต่มันคือหัวใจที่แปลเปลี่ยนเป็นหัวใจที่สวย ในแบบที่โลกไม่อาจมองเห็นได้ง่ายๆ เหมือนถ้วยชาที่ร้าวและถูกซ่อมด้วยทองของญี่ปุ่น ที่เรียกว่าคินซึงิ รอยร้าวนั้นไม่ได้ถูกซ่อน แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ถ้วยใบนั้นงดงามยิ่งกว่าเดิม หัวใจของคุณก็เช่นกัน แม้มีรอยร้าว แต่มันไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่าลง ตรงกันข้าม มันทำให้คุณลึกซึ้งขึ้น จริงขึ้น และแกร่งขึ้น อย่ามองว่ารอยแผลในใจคือสิ่งที่ควรถูกซ่อนไว้ แต่จงมองว่ามันคือเครื่องหมายแห่งการเดินทาง คือหลักฐานว่าคุณเคยต่อสู้ คือบทเรียนที่คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ แม้เคยอยากล้มเลิกทุกอย่าง คุณไม่ได้แหลกสลายอย่างไร้ความหมาย คุณแค่เปลี่ยนรูปร่างเพื่อให้กลายเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่กล้ารักและให้อภัยมากขึ้น คนที่เข้าใจความเจ็บปวดได้มากที่สุด ก็คือคนที่เคยเดินผ่านมันมาแล้วด้วยตัวเอง และคุณคือหนึ่งในคนนั้น ขอให้คุณมองรอยแผลเหล่านั้นอย่างอ่อนโยน เพราะมันไม่ใช่จุดอ่อนของคุณ แต่มันคือแสงสว่างเฉพาะตัว ที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนได้เลย หลายคนหยุดฝันไปหลังจากล้มเหลวครั้งใหญ่ บางคนเคยตั้งใจจะไปให้ถึงจุดหมาย แต่เมื่อโลกไม่เป็นใจ หัวใจก็ค่อยๆปล่อยมือจากความฝันนั้น จนวันหนึ่ง เราไม่กล้าฝันอีกเลย เราเริ่มคิดว่า เราไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ ไม่มีโอกาสพอ หรือบางครั้งเราอายเกินกว่าจะฝันใหม่ เพราะกลัวคนจะมองว่าเพ้อเจ้อ หรือกลัวความล้มเหลวจะย้อนกลับมาอีกครั้ง แต่ขอให้คุณฟังพี่เอียดในวันนี้อย่างช้าๆนะคะ คุณยังมีสิทธิ์ฝัน แม้เคยล้มมากี่ครั้งก็ตาม ความล้มเหลวไม่ใช่บทสรุปของคุณ แต่มันคือบทชั่วคราวที่คุณมีสิทธิ์จะเปลี่ยน ตราบใดที่คุณยังหายใจได้ คุณยังมีพื้นที่ให้ฝัน และความฝันของคุณยังมีค่ามากพอที่จะได้รับโอกาสอีกครั้ง บางคนประสบความสำเร็จตอนอายุ ยี่สิบ บางคนเริ่มต้นใหม่ตอนอายุ สี่สิบ บางคนใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตถึงจะกล้าทำสิ่งที่ตัวเองรัก และไม่มีใครผิดที่ใช้เวลาไม่เท่ากัน เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณเริ่มตอนไหน แต่อยู่ที่คุณยังกล้าเริ่มหรือเปล่า
คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าฝันของคุณจะสำเร็จไหม แต่คุณจะไม่มีวันรู้เลยถ้าคุณไม่เริ่มต้นใหม่สักครั้ง และการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ อาจไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่เริ่มฝันเล็กๆอีกครั้ง แค่จดมันลงในสมุด แค่พูดกับตัวเองว่า ฉันยังอยากทำสิ่งนี้อยู่ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับวันแรกของความฝันที่ฟื้นคืน ไม่มีใครพรากความฝันของคุณไปได้ หากคุณยังอนุญาตให้มันอยู่ในหัวใจ และถ้าคุณยังหายใจอยู่ แปลว่าฝันนั้นยังมีที่ว่างให้เติบโตอยู่เสมอ
คุณรู้ไหมว่า คนที่ล้มบ่อยที่สุด ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่มักจะเป็นคนที่พยายามมากที่สุด เพราะถ้าคุณไม่กล้าเดิน คุณก็ไม่มีทางล้ม แต่เพราะคุณลุกขึ้นมาเดินต่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณถึงมีโอกาสล้ม และมีโอกาสเติบโต อย่าตีความคำว่าล้มเหลวว่าคือจุดจบ ให้มองว่ามันคือร่องรอยของคนที่ยังไม่ยอมแพ้ การที่คุณยังเหนื่อย ยังเสียใจ ยังผิดหวัง คือหลักฐานว่าคุณยังมีความหวังอยู่ เพราะถ้าคุณหมดหวังไปแล้ว คุณจะไม่รู้สึกอะไรอีกเลย คุณอาจยังไปไม่ถึงจุดหมายในวันนี้ แต่คุณกำลังเดินอยู่ คุณกำลังเรียนรู้ คุณกำลังกล้าขึ้นทีละนิด และในแต่ละก้าวที่คุณล้ม คุณก็ล้มอย่างกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ อย่ามองตัวเองต่ำต้อย เพียงเพราะยังไม่สำเร็จ อย่ามองตัวเองล้มเหลว เพียงเพราะยังไม่ถึงฝั่ง คนที่เก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ยังไม่หยุดพยายาม แม้จะล้มมาแล้วกี่ครั้ง ทุกครั้งที่คุณล้ม คือเครื่องหมายของความกล้า ทุกครั้งที่คุณร้องไห้ คือการระบายเพื่อเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งที่คุณยังหายใจ คือการบอกกับโลกว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้ อย่าลืมว่า ไม่มีต้นไม้ต้นไหน สูงใหญ่ โดยไม่เคยผ่านลมพายุ และไม่มีหัวใจที่เข้มแข็งจริงๆ โดยไม่เคยแตกสลายมาก่อน คุณยังหายใจอยู่ แปลว่าคุณยังมีโอกาสจะลุก และลุกขึ้นอีกครั้ง ในแบบที่แกร่งกว่าเดิมเสมอ หลายครั้งที่เราตั้งใจเดินทางไปสู่เป้าหมาย แต่เมื่อไม่ถึงดั่งใจ เราก็อาจรู้สึกท้อแท้ และสงสัยในตัวเอง อย่างไรก็ตาม ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า บางครั้งอาจเกินกว่าที่เราคิดไว้ เกินกว่าที่เราฝันไว้ เกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ด้วยใจของเราเอง เพราะชีวิตมีความงดงามที่ซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์แบบ และความพยายามของคุณไม่เคยสูญเปล่า แม้คุณอาจจะยังไม่เห็นมันในตอนนี้ บางครั้งสิ่งที่คุณเผชิญวันนี้ คือสะพานที่นำไปสู่โอกาสใหม่ บางครั้งความล้มเหลวที่ดูเหมือนหนักหนา ก็เป็นเพียงบทเรียนสำคัญที่จะทำให้คุณแข็งแรงขึ้นเสมอ และถ้าคุณยังหายใจอยู่ นั่นคือสัญญาณว่าโลกยังเปิดโอกาสให้คุณได้เลือก ยังเปิดประตูให้คุณได้ก้าวเดิน และยังมีความหวังใหม่รอให้คุณค้นพบ จงเชื่อในความงดงามของการเดินทางนี้ เชื่อในพลังของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และเชื่อว่าในวันหนึ่ง เมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าทุกความพยายาม ทุกน้ำตา ทุกครั้งที่คุณยังหายใจ มันล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ เรื่องราวที่สวยงาม และมีค่าอย่างไม่มีใครแทนท่าได้ ในวันที่โลกดูเหมือนจะหยุดหมุน ในวันที่ความเหนื่อยล้าทำให้คุณอยากยอมแพ้ อยากให้คุณรู้ไว้ว่า ลมหายใจของคุณคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทุกลมหายใจที่คุณสูดเข้าปอด ทุกลมหายใจที่คุณปล่อยออกไป คือเครื่องยืนยันว่าคุณยังอยู่ คุณยังมีพลัง และคุณยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวใดๆ ไม่ว่าจะผิดหวังมากแค่ไหน ไม่ว่าจะรู้สึกอ่อนแอสักเท่าไหร่ แค่คุณยังหายใจได้ นั่นหมายความว่า โลกนี้ยังต้องการคุณ ชีวิตนี้ยังมีเรื่องราวให้คุณเขียน ความหวังยังรอให้คุณค้นพบ และความรักยังสามารถก่อตัวขึ้นได้ในใจของคุณ ขอให้คุณรักลมหายใจนี้ รักษามันไว้เหมือนกับของขวัญล้ำค่า และอย่าลืมว่า การหายใจไม่ได้เป็นเพียงแค่การอยู่รอด แต่มันคือสัญญาณของการต่อสู้ ของความกล้าหาญ และของความหวังที่ไม่เคยหมดไป
คุณอาจจะไม่ต้องเก่งในวันนี้ คุณอาจจะไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ยังมีลมหายใจ แค่ยังเปิดใจรับแสงอ่อนๆ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ขอให้ลมหายใจนี้พาคุณไปสู่วันที่ดีขึ้น วันที่หัวใจสงบ วันที่คุณได้รักตัวเองอย่างแท้จริง และวันที่คุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างมั่นใจ เพราะตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ โอกาสแก้ไขทุกอย่างยังคงอยู่เสมอ บทสรุปในวันที่เราต้องเจอกับความเจ็บปวด ความผิดพลาดและความล้มเหลว มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างพังทลายลง แต่จงจำไว้ว่า ในวันที่คุณรู้สึกพัง แค่ยังหายใจได้ก็พอ เพราะชีวิตไม่ได้จบเมื่อความฝันพัง ทุกการหายใจคือโอกาสอีกครั้ง ที่จะแก้ไข เรียนรู้ แล้วเริ่มต้นใหม่ รอยร้าวในหัวใจไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือเครื่องหมายของการเดินทางที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ คนที่แข็งแกร่งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน ขอให้คุณเชื่อในพลังของลมหายใจนี้ เชื่อในคุณค่าของตัวเอง และจงบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้ฉันจะพัก แล้วพรุ่งนี้ฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่างช้าๆ แล้วคุณจะพบว่า การเดินทางของชีวิต ยังมีเรื่องราวที่สวยงามรอคุณอยู่เสมอ พี่เอียดเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ